สวัสดีค่ะคุณหมอคะมีคนไข้เนี่ยสอบถามมาค่ะว่าเลนส์แก้วตาเทียมที่ว่าเป็นเลนส์ระยะเดียวเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงคะ
ค่ะ ตามที่อธิบายนะคะว่าการที่เราจะมองเห็นชัดเนี่ยหลังจากทำต้อกระจกแล้วก็คือการใส่เลนส์ตาเทียมเข้าไปเพื่อแก้ไขสายตาค่ะ เลนส์ตาเทียมเล็กๆที่เราเห็นที่อยู่ในถุงหุ้มเลนส์ตาที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเมื่อเรามาขยายภาพให้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ นี่คือเลนส์ตาเทียมโฟกัสระยะเดียวค่ะ จะเห็นว่าระนาบของเนื้อเลนส์เนี่ยจะเนียนนะคะ เป็นระนาบเดียว อันนี้ใช้ประโยชน์ในการโฟกัสระยะเดียวคือระยะมองไกล เอาไว้ดูวิวทิวทัศน์ เอาไว้ขับรถนะคะ เอาไว้มองเวลากลางคืนค่ะ เวลาขับรถ ดูหนังดูทีวีนะคะ อันนี้คือโฟกัสระยะเดียว เรามาดูที่ตัวเนื้อเลนส์กันค่ะ เนื้อเลนส์เนี่ยเขาจะออกแบบมาให้เป็นสีเหลือง มีคุณสมบัติในการกรองแสง ยู วี นะคะ อัลตราไวโอเลต จะได้ไม่ทำลายจอประสาทตาค่ะ ตัวขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางค่ะ ของเนื้อเลนส์ จากขอบด้านหนึ่งไปอีกขอบด้านหนึ่งเนี่ยจะ มีความยาวประมาณ หก มิลลิเมตรนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นขาของเลนส์ตาเทียมนะคะ ทั้งสองข้าง จากขาด้านหนึ่งไปถึงขาอีกด้านหนึ่งเนี่ยมีความยาวเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสาม มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งเลนส์ตาเทียมเนี่ยจะเป็นเลนส์ชนิดนิ่มนะคะ พับได้ ผ่านเข้าไปในแผลที่เป็นแผลของเอ่อตรงขอบตาดำของเราเนี่ยขนาดเล็กกว่า สาม มิลลิเมตรนะคะ เป็นเลนส์ที่พับได้แล้วค่อยไปกางออกอยู่ข้างใน อยู่ในถุงหุ้มเลนส์ตานะคะ เมื่อเรามองผ่านมาค่ะ มีแสงผ่านเข้ามาผ่านเลนส์ตาก็จะไปตกที่จุดภาพชัดของจอประสาทตา จึงทำให้เรามองเห็นที่ระยะเดียวระยะไกลค่ะ